สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลบ้านโฮ่งนะอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนท่านผู้ชม อากาศดีครับดูเหมือนว่าฝนจะตกด้วยนะ วันนี้ ผมมาถ่ายทำคลิปเเป็นบ้านบ้านต้องรีโนเวทนะท่านผู้ชมแล้วก็ราคาไม่แรงนะ อันนี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ย มาในส่วนของทางเข้านะครับทางเข้าบ้านเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ สี่แสนนะแต่บ้านต้องรีโนเวทแต่บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้สักท่านผู้ชม นี่ เป็นในส่วนของทางเข้าบ้านนะ อ่าแล้วประปานั้นเป็นประปาหมู่บ้านนะท่านผู้ชม นี่นะอ่าสำหรับเอ่อคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะครับราคาไม่แรงนะเรียนเชิญนะ เออด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตนะ มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เอ่อในส่วนของบ้านอยู่ตรงขวามือนะ แล้วก็ในซอยนี้นะครับเนี่ยวิ่งเข้าบ้าน แล้วก็ตรงเนี้ย วิ่งไปเนี่ยก็มีบ้านอีกหลายหลังเลยท่านผู้ชม นี่นะอันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะ ความกว้างนี่ห้าเมตรเลยเนี่ยนะถือว่ากว้างมากเลยส่วนซ้ายมือ เป็นสวนมะม่วงนะครับ แล้วก็มีลำไยนะครับนี่นะส่วนใหญ่แล้วบ้านโฮ่งเนี่ยจะปลูกมะม่วงเป็นหลักท่านผู้ชม เนี่ยนะช่วงนี้มะม่วงกำลังออกเลยเนี่ยนะ อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นม่วงทองดำนะเนี่ยนะ ทองดำแล้วก็มีเอ่อมหาชนก แล้วก็มี อาร์ ทู อาร์ ทู ก็จะลูกกลมๆอันนี้เพื่อนบ้านนะเนี่ย กำลังถากหญ้าเลยคุณป้าเมื่อกี้นี้ผมก็คุยกับคุณป้าอยู่ เนี่ยนะวิ่งเข้าไปนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะเห็นไหม เนี่ยส่วนบ้านที่ขายเนี่ย เนี่ยเป็นบ้านสองชั้นนะ เออราคาอยู่ที่ สี่แสนท่านผู้ชมเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นี่นะเราก็มาทำรั้วซะหน่อยนะ แล้วก็บ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้เนี่ย ลมแปดเดือนนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยถือว่าดีมากเลยอันนี้เป็น ในส่วนของที่ดินของเพื่อนบ้านเนี่ยกำลังถากหญ้าอยู่นะคุณป้า เออเนื่องจากว่าฝนมันตกทุกวันท่านผู้ชมเนี่ยหญ้ามันขึ้นรกหน่อยแต่เพื่อนบ้านนะครับด้านหลังเนี่ยโทรไปบอกเจ้าของบ้านละเออเจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่เชียงใหม่นะแกเดินทางกรุงเทพเชียงใหม่นะครับเออก็เดินทางขึ้นลงขึ้นลงเนาะ เออแล้วก็ในส่วนของ บ้านเนี่ยตามที่ผมแจ้งนะก็ขายตามสภาพนะต้องมารีโนเวทนะ ในส่วนตรงตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับเนี่ยจะมีชายคาเนี่ยนะเป็นที่จอดรถส่วนด้านบนเนี่ยจะมีห้องนอนทั้งหมดสองห้องท่านผู้ชมเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินชมในส่วนของรอบๆบ้านนะส่วนตรงเนี้ยเพื่อนบ้านเนี่ย เขาวิ่งเข้ามาตรงนี้นะเออตรงเนี้ย เนื่องจากบ้านหลังนี้มันปิดไว้ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเกิดเราทำรั้วเนี่ยเพื่อนบ้านก็จะจะเข้าในส่วนของประตูหน้าบ้านเนี่ยนะจะมีประตู เราเข้าในส่วนของเพื่อนบ้านเออตรงเนี้ยบ้านเขาปิดไว้ไงเพื่อนบ้านเขาก็เลยอาศัยผ่านตรงนี้นะ เนี่ยนะท่านผู้ชมบ้านด้านบนเป็นไม้สักด้านล่างเป็นปูน เนี่ยตรงนี้จะเป็นเนื้อที่ของเราทั้งหมดเลยอ่าด้วยฝนมันตกเกือบทุกวันท่านผู้ชมเอ่อฝนเนี่ยจะตกประมาณช่วงเย็นๆนะครับ นี่นะ หญ้าเยอะมันก็เลยขึ้นรกหน่อยนะ นี่นะเออผมดูด้านบนเนี่ยฝ้าเนี่ย จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับด้านบนนะ นี่นะเรามารีโนเวทมาตกแต่งซะหน่อยตรงนี้เขายังไม่ได้ฉาบปูนใช่ไหมเรามาฉาบปูนแล้วเราก็ทาสี นี่นะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินเข้าไปในส่วนของภายในบ้านนะ เนี่ยตรงนี้เราก็มาเทปูนซะหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเนี่ยนะ เนี่ยใต้ชายคากระเบื้องจะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะ นี่นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เนื้อที่ตรงนี้ก็ เหลือๆเลยเนี่ยเป็นเนื้อที่ของเราทั้งหมดเลยเออมันจะไปชนกำแพงตรงนู้นเลยนะเนี่ยนะที่มีกำแพงเพื่อนบ้านเนี่ยนะไปชนตรงนู้นเลย นี่ แล้วก็ ฝั่งนี้ นี่จะเป็นด้านข้าง ด้านบนเป็นสมาร์ทบอร์ดนะตามที่ผมแจ้งนะฝ้านะครับเป็นสมาร์ทบอร์ด นี่นะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปชม เออภายในบ้าน ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมราคาอยู่ที่สี่แสนนะประตูเป็นไม้สักนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ นี่ประตูก็จะเป็นบานเฟียมนี่นะครับอาศัยพับเอา เนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้เขายังไม่ได้เทปูนนะ เนี่ยนะเราก็มาเทปูนหน่อย แล้วก็ไม้เนี่ยเสาเนี่ยเป็นไม้สักนะครับ เนี่ยนะ เป็นไม้สักนะ อันนี้ก็ไม้สักนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นประตูหลังบ้านนะ ประตูนี่มันก็จะผุแล้วนะ เนี่ยนะ มันก็จะผุตามกาลเวลาเขานี่แหละมาทีนี้เราเดินขึ้นไป ชั้นสอง เนี่ยตรงนี้ก็เป็นประตูอีกนะท่านผู้ชมนี่ พับอย่างนี้ เนี่ยเราก็เดินขึ้นชั้นสองได้เลย อันนี้ก็เป็นไม้สักเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ ปึ๊บ นี่ บ้านปิดไว้นะท่านผู้ชมนะ มันก็จะรกๆหน่อย เนี่ยเดินขึ้นมา เออหน้าต่างทั้งหมดสิบสี่บานนะครับท่านผู้ชมเนี่ยหน้าต่างนี่นะครับเนี่ยที่เป็นไม้สักเนี่ยทั้งหมดสิบสี่บานแล้วก็มีห้องนอนทั้งหมดสองห้องท่านผู้ชม เออในส่วนของ อ่าห้องนอน อ่าเรามาชมก่อนเลย ห้องนอนห้องที่หนึ่ง หนึ่งจุดแปดคูณสามจุดหนึ่งเมตร นี่นะ หนึ่งจุดแปดคูณสามจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็มีหน้าต่างเดี๋ยว ปึ๊บ โอ้โหลมอย่างเย็นน่ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นวิวภูเขาเลยนะเนี่ยดูดิโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง เอ่ออำเภอบ้านโฮ่งท่านผู้ชม เวลาเราเข้าไปในในป่าในเขาเนี่ย นกยูงค่อนข้างจะเยอะมากเลยเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกยูงนะ เนี่ยนะ เห็นไหมว่าเพื่อนบ้านเยอะมากเลย แล้วก็มีวิวภูเขาเนี่ยนะ โหท้องฟ้าสดใสเลย ยอมรับว่าลมเย็นมากท่านผู้ชมเนี่ยนะ เออผมแจ้งแล้วนะบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะ ทิศใต้เนี่ยลมแปดเดือนส่วนทิศเหนือเนี่ยลมสี่เดือน แปดกับสี่รวมเป็นสิบสองเดือนหนึ่งปีเป๊ะเลย เนี่ยนะสำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านเนี่ยบางทีในส่วนของทิศเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ นี่นะให้ชมอีก ด้านหน้าแปลงที่ดินตรงนี้จะเป็นโรงเรือนตากหอมนะ เนี่ยนะที่เป็นหลังคาสังกะสีเนี่ยนะเป็นโรงเรือนตากหอมเพราะว่าที่บ้านโฮ่งเนี่ยหลังจาก ทำไร่ทำสวนเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ หอมแดงหอมแดงก็จะมีหอมแดงสำหรับที่ขายหัวแล้วก็จะมีหอมแบ่งหอมแบ่งนี่คือจะขายต้นนะหอมแบ่ง นี่นะประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนี่นะตรงนี้ก็เป็น หลังคาเป็นที่จอดรถนะด้านล่างเนี่ยนะ อ่าเป็นกระเบื้องลอนคู่นี่นะ นี่ เป็นไม้สักนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย ปึ๊บมารีโนเวทมาตกแต่งเลยนะโอ้โห ถือว่า ราคาไม่แรงนะอันนี้เป็นราคาของเจ้าของนะท่านผู้ชมนะเรายังไม่ได้ต่อรองนะ เนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองห้องนอนที่สองนี่กว้างหน่อยเอ่อ สองจุดเจ็ดคูณสามจุดหนึ่ง เมตร เนี่ยนะหน้าต่างมีทั้งหมดหกบานนะสอง สี่ หกเนี่ยนะหน้าต่างหกบาน นี่เป็นไม้สักนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นโรงเรือนรู้สึกอันนี้จะไม่ได้ใช้แล้วนะอันนี้โรงเรือนตรงนี้นะ เนี่ยดูดิตรงนี้เนื้อที่ของเราโอ้โหเหลือๆเลย เนี่ยนะตามที่ผมแจ้งนะฝนมันตกเกือบทุกวันนะเออหญ้ามันก็จะขึ้นรกหน่อยอ่าทีนี้เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยได้โทรไปเอ่อคุยกับเอ่อเจ้าของแล้วให้มาตัดมาถางนะแต่ด้วยเออช่วงนี้ฝนมันตกเกือบทุกวันไงเออบางทีมันตัดไปแล้วอย่างเงี้ยหญ้ามันก็จะขึ้นอีกเนาะ เออเพราะฉะนั้นเออคุณลูกค้าเนี่ย เออเวลาชมทรัพย์เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ต้องแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะแต่ในส่วนของหญ้าเนี่ยยังไงถ้าเกิดเราได้มีการซื้อขายเนี่ยเจ้าของทรัพย์ยังไงเขาก็ต้องดูแลให้เราอยู่แล้วเนาะและในส่วนของการสร้างบ้านการรีโนเวทบ้านเนี่ยผมมีช่างมีผู้รับเหมาแนะนำนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านใหม่หรือการทำรั้วหรือ เอ่อรีโนเวทจากบ้านหลังเดิมกีงกลางมาเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคุณลูกค้าเนี่ย เอ่อโทรมาเพื่อจะขอเบอร์ช่างอ่าเพื่อที่จะเอ่อรีโนเวทบ้านนะ อ่าก็แจ้งท่านผู้ชมนะครับอ่าสำหรับการทำบ้านการรีโนเวทบ้านในกิ่งกลางมาเออย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ สี่แสนนะครับเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงนะน้ำถึงไฟถึงท่านผู้ชมแล้วอยู่ในหมู่บ้านใหญ่เลยมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวครับผมเนี่ยนะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็นไม้สักอันนี้ผมยืนอยู่ชั้นสองนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงโล่งๆนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างเนี่ยทั้งหมดสิบสี่บาน นี่นะก็ประมาณนี้นะ นี่ ปึ๊บ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยสิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชมไม่ท่วมแน่นอนนะครับ เนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้ หกสิบสามตารางเมตร นี่นะผมวัดจากตรงนี้นะ มาถึงตรงนี้นะเนี่ยนะไม่รวมที่จอดรถนะท่านผู้ชมนะ ที่จอดรถนี่แยกต่างหากเลยนี่นะเนื้อที่ใช้สอยหกสิบสามตารางเมตร นี่นะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับยกหูครับผม เนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาในราคา สี่แสน โอ้โห พูดถึงว่า สำหรับนักลงทุนและนักเก็งกำไรนะครับ เอ่อบ้านในราคา สี่แสนห้าแสน เนี่ย เราลงทุนรีโนเวทประมาณสัก สองแสน สามแสน เนี่ยเราอาจจะขายเพื่อทำกำไรก็ได้นะท่านผู้ชมนะเอ่อเพราะว่าในส่วนของเศรษฐกิจตามที่ผมเคยคุยเอ่อเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับ เอ่อยอมรับว่าทรัพย์ที่สวยราคาถูกๆเนี่ยมีออกมาให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นจังหวะในการซื้อนะท่านผู้ชม โอ้นะบ้านคุณป้าอยู่ข้างในอันนี้ก็เป็นที่ของคุณป้านี่นะเมื่อกี้นี้ที่แกมาถากหญ้าตรงนี้นะนี่นะบ้านคุณป้าหลังเบ้อเร่อเลยนี่นะ ด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้เนี่ยบ้านคุณป้านะ นี่ส่วนมะม่วงตรงนี้อันนี้เพื่อนบ้าน เนี่ยรู้สึกจะสร้างบ้านด้วยนะกำลังทำบ้าน เนี่ยมะม่วงมหาชนกท่านผู้ชมเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ยนะ เนี่ยยังใหญ่เลยเอ้ยโทษทีมะม่วง อาร์ ทู เนี่ยนะลูกกลมๆเนี่ยนะ เพื่อนบ้านไปไหนไม่รู้เนี่ยดูดิ โอ้โหลูกยังใหญ่เลยนี่นะ กลมๆเนี่ยมะม่วง อาร์ ทู ท่านผู้ชม อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นม่วงมหาชนกไหมนะเนี่ยนะยาวๆเนี่ยนะ ผลไม้เยอะครับ ยอมรับว่า บ้านโฮ่งเนี่ย เออไม่อดอะเข้าบ้านนั้นทะลุบ้านนี้นะยอมรับว่าม่วงเยอะมากเลยทั้งม่วงทั้งลำไยอะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยซื้อกินกันหรอกครับส่วนใหญ่ก็ขอกันเลยง่ายๆเพราะมันเยอะมากไงท่านผู้ชมเอ่อในส่วนของลงที่รับซื้อก็รับซื้อไปเนาะในส่วนของเพื่อนบ้านเนี่ยบางทีช่วงจังหวะที่มันออกเยอะๆเนี่ยบางทีเขาก็เบื่อเนาะ เพราะมันเยอะมากไงท่านผู้ชมมันสี่ห้าสายพันธุ์อ่ะมันเยอะมากนะอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะผมให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้สักท่านผู้ชมแล้วก็บ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยสิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชม